สวัสดีครับ ทีมงานทุกๆท่านนะครับผมมาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับ ทริปวันนี้นะครับผมก็มี อะไหล่เข้ามาอีกหนึ่งรายการนะครับผมตัวนี้เป็นอะไหล่ งานซาวนะครับเป็นอะไหล่งานซาวนะครับเป็นบอร์ด ลำโพงบลูทูธนะครับ บอร์ด ขยายบลูทูธนะครับ ตัวนี้ หน้าตาด้านหน้าจะแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือ ด้านในวงจรนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับมีตัวปรับเสียงทุ้มเสียงแหลมให้ด้วยนะครับ กำลังขับ 20 วัตต์นะครับกำลังขับ 20 วัตต์ สำหรับท่านที่ต้องการเอาไป modify ตู้เดิมให้เสียงดีขึ้นนะครับ ก็แนะนำตัวนี้ได้เลยนะครับ บางทีตู้เดิมไม่มีปรับเสียงทุ้มเสียงแหลมนะครับ ต้องการถอดบอร์ดเดิมออกเอาบอร์ดนี้กลับไปใส่นะครับ ก็ ดัดแปลงนิดหน่อยก็ เสียงก็จะดีขึ้นเลยนะครับ ถ้าเอาตัวนี้ไปใส่นะครับ ตัวนี้นะครับใช้กับไฟ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับผม 12 ถึง 24 โวลต์ใช้ได้เลยนะครับ ก็ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ สนใจก็ทักแชทสอบถามกันได้เลยนะครับผมที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0942619455 นะครับผมตัวนี้ก็ สินค้าเพิ่งเข้ามานะครับผมตัวนี้ก็ สำหรับท่านที่มีตู้เดิมนะครับ เสียงไม่ค่อยดีนะครับ มีแต่ปรับเร่งเสียงลดเสียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใช้แบตอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ ก็สามารถเอาตัวนี้ไปดัดแปลงใส่ได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็ สินค้าเพิ่งเข้ามานะครับ ราคาชุดละ 220 บาทนะครับ ราคาชุดละ 220 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ ตัวนี้สนใจทักแชทสอบถามกันได้เลยนะครับ ย้ำนะครับผมสอบถาม แอดไลน์ ID 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ 0942619455 นะครับผมตัวนี้ก็ สนใจทักแชทสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ